อยากจะเริ่มกันที่เรียนออนไลน์ก่อนครับพี่ไพศาลจะเปิดฟลอร์ว่ายังไงครับพี่ครับเรียนออนไลน์เริ่มกันมาตั้งแต่วันจันทร์เนี่ยโอ้โห
ครับ
หูดับตับไหม้เลย
ครับ ต้องออกตัวก่อนผมจะแสดงความเห็นตามหลักการนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าลูกโตแล้ว
<laughs> ผมต้องตั้งใจฟังเลยพี่ไพศาลมาแบบนี้
เพราะฉะนั้นจะไม่มีอะไรที่ จะมีอารมณ์ร่วมด้วยได้
ครับ
แต่ผมเข้าใจนะหัวอกคนที่เป็นผู้ปกครองแล้วมาเจอปัญหา อันนั้นอาจจะมีอารมณ์ร่วมสูง
ครับ อืม
ครับ
นะครับนะ
ครับ
ผมจะพูดในฐานะที่คงจะมีอารมณ์ร่วมด้วยไม่ได้เนื่องจากว่าลูกโตหมดแล้วไม่ได้เข้ามาอยู่ในวังวนของการ
ครับ
นี่แหละคือหลักการและเหตุและผลไงไม่มีอารมณ์ความรู้สึกเข้ามาร่วมอันนี้ซึ่งเป็นข้อมูลที่บริสุทธิ์ครับ
เรียนออนไลน์ แต่จะพูดด้วยหลักเหตุและผล เพราะฉะนั้นกำลังจะบอกเหมือนกันว่าผมเนี่ยจะพูดตามหลักการนะ
ครับ
คือทีแรกเนี่ยท่านก็ประชาสัมพันธ์เรื่องเรียนทางไกลเรื่องเรียนออนไลน์เนี่ย
อ่าฮะ
แล้วเขาก็มีการซักซ้อมกันใช่ไหม
ครับ
เขาสัปดาห์ที่แล้วหรือไงใช่ไหม
ใช่
เอ๊ะสัปดาห์นี้เริ่มมันตั้งแต่วันจันทร์ใช่ไหม
เริ่มวันจันทร์ใช่
ครับ
เขามีการซักซ้อมกันแล้วก็มันก็เดี้ยง
<laughs> เดี่ยงเลย
ไม่มีความพร้อมเลย
ครับ
นะฮะ โทรทัศน์เรียนระบบทางไกลเนี่ยก็จูนหาช่องไม่เจอ
อ่าฮะ
เจอของเด็กประถมบ้างแต่ลูกเรียนมัธยม
ครับ
เจอมัธยมเด็กเรียนอนุบาลเนี่ยมันสับสนวุ่นวายยิ่งถ้าจูนไปโหลดเอาจากไอ้ยูทูบเนี่ยยิ่งเดี้ยงเลย
เออ ครับ ครับ
นะฮะอันนี้ปั่นป่วนวุ่นวาย
เออ เออ
นะครับก็แสดงว่าการเตรียมการไม่ดี
ครับอืมอืม
ไม่พร้อม สอบตกนะฮะการเตรียมการไม่ดีไม่พร้อม
ครับ อ่าฮะ
ท่านก็มาชี้แจงนะครับบอกว่าโอ๊ยไม่ต้องกังวลเพราะอันนี้มันเป็นระบบเสริมเปิดเรียน1
เออ
กรกฎาคมเนี่ยลูกหลานต้องไปเรียนที่โรงเรียน
ใช่ใช่
ครับ
นะฮะลูกหลานต้องไปเรียนที่โรงเรียนแล้วก็ไอเรียนออนไลน์เรียนทางไกลเนี่ยเรียนเสริมเป็นระบบเสริมไม่ใช่เป็นระบบหลักของเรา
เออ ครับ ครับ
อืม
นะท่านก็ชี้แจงอย่างนั้นนะ
เออ นะฮะ
คราวนี้ผมมีความเห็นอย่างนี้
เออ
เรียนออนไลน์เรียนทางไกลเนี่ยไม่ใช่ระบบเสริม
ครับ
อืม
ท่านต้องเตรียมไว้ถึงขั้นให้มันเป็นระบบหลักได้
อ่า
อืม
อย่าไปบอกว่านี่คือระบบเสริม
ครับ
เพราะเหตุผลผมคืออะไรรู้ไหมครับ
อ่าฮะ
เหตุผลผมก็คือว่าถ้าคุณเปิดเรียนวันที่1 กรกฎาคมเนี่ย
ครับ
ถ้าเด็กไปแล้วมันไม่มีปัญหาเด็กเรียนที่โรงเรียนโอเค
เออ ครับอืม
นะครับระบบเรียนอะไรพวกนี้ก็อาจจะยังไม่ต้องใช้
ครับ
อืม
นะฮะแต่ผมถามหน่อยถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุแบบเกาหลีใต้อะ
อ่า
โรงเรียนเปิดวันแรกเลยเด็กมัธยมอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วที่เมืองอินชอนน่ะ
อืม
เกิดเจอเด็กป่วย2 คนน่ะปิดโรงเรียนแบบโอ้โหเป็นเกือบจะเรียกว่าทั้งเมืองเลย
ครับ
เพราะสืบทราบว่าเด็กไปมีกิจกรรมร่วมกับเพื่อนเยอะแยะหลายโรงเรียน
อ่า
แล้วยังไม่รู้จะเปิดได้อีกเมื่อไหร่
ครับ
เพราะมันต้องคุมอย่างน้อย14 วันเอาแล้วแล้วจะทำยังไง
ครับ เออ
ก็หมายถึงว่าก็คุณต้องให้เรียนออนไลน์ถูกไหม
ใช่
ก็คุณก็ต้องเรียนออนไลน์เรียนที่บ้าน
อ่าฮะครับ
ใช่ไหมฮะเพราะอันนี้
อ่าฮะ
มันเสริมไหมมันไม่เสริมแล้วมันจะเด็กเปิดเทอมแล้วต้องเรียน
ครับ
ครับ
อืม
จะไปให้เขาอยู่บ้าน เล่นแต่ไอ้วิดีโอเกมยังไงล่ะ
ครับ
มันถึงเวลาต้องเรียนแล้วเปิดเทอมแล้วมันล่าช้าพอสมควรนะเพราะอย่างนี้จะบอกว่าเสริมไม่ได้แล้วของเราย้อนกลับมาดูเนี่ย
เออ อ่าฮะ ครับ
คุณแน่ใจได้ยังไงว่ามันจะไม่เกิดเหตุในเกาหลีใต้
ใช่รู้สึกฝรั่งเศสก็โดนแบบนี้คือเปิดแล้วต้องปิด
อืม ใช่ใช่ฝรั่งเศส
เด็กอนุบาลเนี่ย70 คนแต่ฝรั่งเศสเนี่ยยังไงเนี่ยเขาดันทุลังเขาไม่ยอมปิดโรงเรียนเพราะว่า
ครับ เออ ครับ ครับ
เขาไม่มีตังค์จ่ายเขาไม่มีตังค์จ่ายผู้ปกครองละ
เออ อ่าฮะ
ครับ
เพราะว่าเด็กหยุดเนี่ยผู้ปกครองเด็กเล็กไงผู้ปกครองต้อง
ครับ
ฮะ
หยุดด้วย
อืม
หยุดเนี่ยก็อ้างเหตุว่า
อืมต้องดูแลบุตรหลาน
ต้องดูแลลูกคุณรัฐต้องจ่ายเงินไอ้เงินที่เขาเป็นเงินสวัสดิการมาตอนนี้เขาบอกเขายกเลิกแล้ว
ครับ อืม ครับ อ่าฮะ
ครับ
นะถ้าสมมุติว่าคุณอยู่กับลูกเขาไม่จ่าย
ครับอืม
ปั๊บก็ต้องไปทำงาน
ครับ
ฮะ
ก็ต้องเอาลูกไปโรงเรียนเพราะว่าไม่ต้องดูลูกจะได้ไปทำงานได้เขาบังคับในตัวทางนั้นอันนี้เขาเป็นเหตุผลเฉพาะของเขา
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ ครับ
แต่ว่าของเราเนี่ยนะฮะอย่างผมยกตัวอย่าง3จังหวัดภาคใต้เนี่ย ตอนนี้
เออ
ก็ยังน่าห่วงอยู่เปิดมาเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเพราะคนที่ยังเดินทางกลับมาจากมาเลเซีย
ครับ อืม อืม ครับ
กลับจากต่างประเทศเนี่ยในพื้นที่ของพี่น้องมุสลิมของเราเนี่ยนะภาคใต้เนี่ยก็ยัง
อ่า ครับ
ครับ
มีอยู่ถูกไหม
ครับ
อีกหลายๆจังหวัดเนี่ยก็ยังมีถึงแม้ว่าการระบาดภายในเนี่ยมันเริ่มน้อยหรือถ้าไม่มีละ
อืม
แต่ว่าการเติมคนเข้ามาใน state quarantine เนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วก็ออกไปอยู่ข้างนอกเนี่ยอันนี้เราก็ไม่แน่ใจถ้าเกิด
เออ อ่า
ครับ
มันติดขึ้นมาในบางพื้นที่เนี่ยก็หมายความว่าคุณก็ต้องปิดโรงเรียนปิดโรงเรียนก็เด็กต้องเรียน
ครับ
ฮะ
อ่าอ่า
นะเพราะผมมีอย่างเงี้ยนะฮะว่าคุณต้องเตรียมระบบความพร้อมของ
ครับ ครับ
ออนไลน์และทางไกล3
อืม
ครับ
จังหวัดภาคใต้เนี่ยไม่มีโทรทัศน์
ครับ
นะคุณต้องหาโทรทัศน์ให้เขา จะต้องทำระบบยังไงก็ต้องเตรียมให้เขา
อ่า ครับ
หรือในบ้านเนี่ยมีเด็กมากกว่า1คนมีโทรทัศน์อยู่เครื่องเดียวเนี่ย
อืมอืม
ต้องหาทางที่จะทำให้เด็กได้เรียน
ครับ
ตอนนี้
อ่าฮะ
กระทรวงสาธารณสุขนะ พื้นที่การศึกษา
ครับ
โรงเรียนเนี่ยต้องประสานและต้องซักซ้อมกันอย่างละเอียด
เออ
อย่าให้เกิดเหตุอลเวง
ครับ
นะเพราะเด็กต้องได้เรียนต้องคิดในสูตรอย่างนี้กันแล้วกัน
เออ ครับ
ผมมีความเห็นอย่างนี้เพราะจะไปบอกว่าเอาสีข้างเข้าถูอลเวงไปนะว่าพอมีปัญหาก็บอกว่านี่ไม่ไรระบบสำรองระบบหลัก
ครับ
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวคุณสุปาน
เนี่ยเด็กไปโรงเรียนแล้ว
ฮะ
จะฉายหนังเพิ่มเติมเสริมจากพี่ไพศาลเลยว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาว่ายังไง ไปตีความนโยบายผิดพลาดกันหมดเลยเนี่ยดูนี่เนี่ยคุณสุปานอธิบายดูสิครับ
<laughs>
<laughs> นะ
พี่ให้พี่ไพศาลให้จบก่อนพี่ไพศาลให้จบเพราะพี่ไพศาลมีหลักการ
เอาละแค่นี้แหละหอมปากหอมคอหอมปากหอมคอโดยส่วนตัวก็ไม่รู้จักกันเป็นเลยว่ารัฐมนตรี
ครับ อ่าฮะ
ศึกษาธิการท่านนี้เป็นใครอะไรยังไง
กับ
ครับอืม
อ่า